สวัสดีค่ะ Good morning นี่ฮาว วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการมาดามหมีรายการที่จะพาคุณไปซ่าห้ากับภาษานะคะ วันนี้มาดามหมีขอเสนอคำว่า ความปรองดองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคำว่าปรองดอง ทุกคนอาจจะรู้ในความหมายของทุกคนนะคะ แต่ว่าความหมายที่ถูกต้องในวันนี้ก็คือ ดูปากชัดๆนะคะ ความปรองดองคือ การจัดการความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆ ในสังคมนะคะ ที่เคยแตกแยกปะทะหรือทะเลาะกันนั่นเอง โดยเราจะทั้งเราจะแคร์ทั้งในระบบความคิดและระดับกายภาพนั่นเองค่ะ โดยตกลงเข้าสู่เพื่อการเจรจาอย่างมีสันติภาพ โดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงนั่นเองนะคะ ค่ะ และคำต่อไปนะคะ นอกจากคำว่าปรองดองแล้วนะคะ เราต้องรู้จักคำว่า ดูปากชัดๆนะคะ สมานฉันท์คำว่าสมานฉันท์หมายความว่า การพอใจร่วมกันนั่นเองค่ะ ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คือการนำคำว่า ปลองดอง และสมานฉันท์มารวมกันกลายเป็น ดูปากชัดๆนะคะ ปลองดองสมานฉันท์คำว่าปลองดองสมานฉันท์หมายถึง การจัดการปัญหาและความขัดแย้ง โดยให้ทั้งสองฝ่ายมีความพึงพอใจด้วยกันค่ะ ค่ะ และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะหนึ่ง สองสาม
เฮ้ย เฮ้ยแกไม่ที่เราอะ เอาเลยไหมล่ะ จัดเลย
ใคร
อ้าวเฮ้ยถามไม่ตอบเหรอ
โต๊ะใครอะคะเขาไม่ได้ปักป้ายไว้นี่
นี่มันโต๊ะของฉันนะ
ที่สาธารณะก็มีเยอะแยะค่ะทำไมไม่ไปนั่งอะคะ
ก็นี่มันที่ที่ของพี่
ก็ตอน
โต๊ะนี้พี่นั่งทุกวันเนาะใช่
ก็ตอนเช้าพี่ไม่เห็นมาเลยอะค่ะ
ก็มาแล้วก็ลุกดิ
ก็ลุกได้ยังไงอะคะก็นี่ของวางแล้วอะพี่
ก็เก็บสิคะ เฮ้ยลงไปกันเถอะ เฮ้ยจะเอาเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเถอะวะ
ว่าไง เฮ้ยจะ
เอาเหรอ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเราอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไปไป
ทำอะไรกันน่ะ
เอออีนี่คือตัวอะไร
ทำอะไรกัน
พี่ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ทุกทุกคนฟังนะคะ เราต้องมีความปองดองกันรู้ไหมคะ เพราะว่า ความปองดอง การจัดการความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนในสังคม โดยที่เคยแตกแยกกันต่อสู้กันหรือปะทะกัน ทั้งในระบบความคิดและระดับกายภาพ โดยการตกลงนี้เพื่อเข้าสู่การเจรจาที่สันติโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ